เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะแล้วมันจะอยู่ที่นี่ยังไงอะอ๋อรู้แล้ว ฉันจะวาดอะไรบางอย่างเดี๋ยวนี้ รอแป๊บนึง มันคืออะไรอะอยากรู้จัง เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วเราจะสร้างบ้านให้สุนัขจิ้งจอก โอ้ว้าวดูสิมันดูเหมือนจะชอบด้วย ฮ่าน่ารักอะแล้วอยากได้ขนมไหม นี่ไง ฮ่าเก่งมากเด็กดี นุ่มนิ่มจังเลย โอ้โห เราได้ฐานบ้านแล้ว เอาละ ทีนี้เอามาประกอบกัน ใช่ เราต้องการสว่าน ไขตะปูเข้าไปแน่นๆเฮ้อเยี่ยมเลย โอ้อะไรเนี่ย ฮ่าหวัดดี มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ด้วย ฮะหวัดดี งั้นฉันจะทำโครงบ้านต่อ ใช่ ขันตะปูให้แน่น สุดยอด และจากนั้นตัดส่วนที่ฉันต้องการออก เอาล่ะ ทีนี้ใช้ค้อนกับตะปู ตอกให้แน่นๆแบบนี้ เสร็จแล้วดูสิจิวเฮ้ยเยี่ยมเลย ทีนี้ก็ถึงเวลาทาสีบ้านแล้ว แน่นอนต้องเป็นสีส้ม ทาสีที่ผนัง ใช่ทาทั่วเลย ทาพื้นด้วย สุดยอด สีส้มสดใสที่เราต้องการ ดีจัง เสร็จแล้วโหเอามาเลยเอามาเลย ระเบียงเอามาติดตรงนี้โหยหนักจังเลย โอ้ เจ้าฟ็อกซ์ เยี่ยมไปเลย นี่แหละที่เราต้องการ มันคือค้อน ขอบคุณที่ช่วยนะ เอาล่ะ ตอกระเบียง เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เราจะเพิ่มบันไดกัน ตอกเข้าไป เอาให้แน่น สำเร็จ ว้าว ว่าไงเจ้าจิ้งจอก บ้านใหม่ของแกนะ ชอบใช่ไหมล่ะ ฮะ เหลือเชื่อเลย เจ้าจิ้งจอกน้อยชอบอ้าน่ารักจัง เดินสำรวจให้ทั่วเลยนะโฮ้ยขนนุ่มจังเลย เจ้าจิ้งจอกน้อย ทำอะไรต่อดีนะเรา โอ้ จะไปไหนอะอืม ฉันมีไอเดียแล้ว ดอกไม้ แต่เราไม่ต้องการดอกไม้ ในนี้มีดิน นี่แหละที่เราต้องการ เยี่ยมมาก และฉันจะปลูกเมล็ดลงไป โรยลงไปเลย ทีนี้ก็ต้องรดน้ำ เอาให้ชุ่มฉ่ำ สุดยอด นี่คือหญ้าธรรมชาติของเจ้าจิ้งจอกน้อยของเรา อืม โอ้เอาของเล่นมาด้วย แต่ว่ามันล้นมือหมดเลย ทำยังไงดีอะโห เซ็ง โอ้ ฉันมีไอเดีย ใช่แล้ว ในลิ้นชักของฉัน นี่แหละที่เราต้องการ ลิ้นชักยาวๆ และนี่จะทำให้เราใช้เป็นชั้นได้ เสียบลงไปแบบนี้ เอาให้ขนาดพอดี และก็แบ่งชั้นวาง และเราก็ได้ชั้นวางของแล้ว ใส่มันเข้าไปในบ้าน พ่อดูสิจิว ใช่แล้ว นี่แหละที่เราต้องการฟ็อกซ์ดูสิของเล่นฮะ มันวางพอดีกับชั้นวางของใหม่เลย ใส่ทุกอย่างเข้าไป สุดยอด ดูสิฉันมีอะไรอีก อาหารของเจ้าฟ็อกซ์ ใช่แล้วมันคงหิวสินะ งั้นทีนี้เอาไปใส่ที่ชั้นวางของ เรียบร้อย และฉันก็มีไอเดียด้วย ฉันจะใช้วงกลมกับสี วาดเป็นสี่ส่วนแบบนี้ แบ่งตามสี สีแดง สีเหลือง สีเขียว และก็สีฟ้า และจากนั้นสติกเกอร์ เอามา ใส่ลงไปเลย และต่อไป ลูกศร เราจะเอาไว้เลือกขนมที่เราอยากกิน ฮะ มาลองกันไหม ลองเลย โอ้ แอปเปิล งั้นก็เอาแอปเปิลมา หวังว่าแกจะชอบนะ น่ารักจังเลย ทำอะไรก็น่ารักไปหมด อืม ฮะ อะไรอะ ดูสิ ชามใส่น้ำแบบพิเศษ เอาไว้ใส่ของกินกับน้ำ ใส่อาหารของเจ้าฟ็อกซ์ โอ้มากินแล้วโหมันหิวมากเลยอะ ฮะน่ารักโอ้ทีวีเหรอ ใช่ เราจะมาติดที่บ้านด้วย ติดเข้าไปที่ผนัง ได้ดูช่องของธรรมชาติ โห ดูสิ เจ้าจิ้งจอกเปลี่ยนช่องด้วยตัวเองเลยอะเจ๋ง โอ้ มันเจอเจ้าสีสวยเหมือนตัวเองแล้ว ดูเหมือนมันจะชอบมากเลย แล้วยูนิคอร์นล่ะ ไม่ชอบเหรอ อืม ไม่ชอบสินะ แล้วอุ้งเท้าล่ะ อุ๋งอุ๋งน่ะ อ๋อ ชอบสินะ เยี่ยมเลย งั้นมาติดสติกเกอร์ที่บ้านของแกกัน ฮ่า น่ารักจัง แล้วทีนี้ก็ต้องมีไฟด้วยเพิ่มความสดใส ปิ้งนี่ไงมาแล้วดูสิมันสวยแค่ไหน ว่าไงล่ะเจ้าฟ็อกซ์โอ้ดูเหมือนมันจะชอบการตกแต่งบ้านใหม่นะ ดูสิมันสำรวจใหญ่เลย <laughs> น่ารักจัง ไปกันต่อเลย ดูสิฉันมีหมอนด้วยมันนุ่มมากเอาไว้นอนสบายๆอืมไม่เอาล่ะฉันไม่ชอบ อะไรอะเราต้องทำยังไง อืมโอ้ฉันมีไอเดียแล้วงั้นเอาผ้ามาม้วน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 แบบนี้ แป๊บนึงนะใกล้แล้ว นี่ไง เรามีที่นอนนุ่มๆได้แล้วเตียงสำหรับเจ้าหมาจิ้งจอก อืมนุ่มจังเอ่อหมอนอะไรอีกอะ โอ้โหใช่แล้วมีอีกสองสามใบ เอาอีกเอาอีก จะได้นอนแบบนุ่มๆไง และฉันก็มีเครื่องดักจับฝันร้ายด้วยนะ ฮะมันน่ารักมากแขวนไว้ตรงนี้เลยส่วนฉันมีพระจันทร์ ชอบไหมล่ะชอบไหมชอบสินะ งั้นเอาไปติดที่บนหลังคากัน และฉันก็มีกล้องเราจะถ่ายรูปกัน อ๋อออกมาแล้ว ดูกันเลยว้าวดูสิแกสวยแค่ไหนอะ น่ารักมาก ทีนี้ก็มาใส่กรอบกัน แล้วก็แขวนไว้ข้างๆเตียง มีอีกหลายๆลูก และจากนั้นเอากระดาษมา ตัดส่วนที่เป็นสีขาวออกครึ่งหนึ่ง และทีนี้ทากาวและเอาแผ่นสีขาวมาติดที่แผ่นสีส้ม และสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือ หีบเพลง ใช่แล้วเอามาตกแต่งหลังคา มันสวยมากดูสิฮะเธอคิดว่าไงล่ะเราตกแต่งบ้านได้สวยมากเลย อ๋อดูสิมันสำรวจใหญ่เลยละทีนี้ ชอบเตียงไหม นุ่มมากเลยใช่ไหมะ สุดยอดเจ้าตัวน้อยดีใจจังที่แกชอบ เฮ้ยมันนุ่มจังเลยอะ โอ้ดูสิลูกบอลไปรับมานะ <laughs> เก่งมากเด็กดีโอ้ฉันมีลูกบอลอีกสองสามลูกแล้วก็ลัดยางด้วย เราจะเอาลูกบอลมาแขวนที่ระเบียง ของเล่นพร้อมแล้วล่ะ อีกนิดนึงฮ่อห่วงยางสำหรับว่ายน้ำไปลองกันเลยฮ่อ โอ้ยเจ็บนิดหน่อย โอ้ยส่วนฉันน่ะมีดอกไม้ เอามาตกแต่งบ้านทั้งหลังกันเลย มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ และมีดอกกุหลาบด้วย สวยจังเอ้ยอะไรเนี่ย ฉันมีสระลูกบอลไงล่ะ รับนะ อ๋อเหรอ แล้วถ้านี่ล่ะ โอ้สนุกจังเลย เฮ้ย อะไรอะ มันคือพรมเช็ดเท้ายินดีต้อนรับ ฮะพรมเช็ดเท้าอะทำจากเสื้อของนายไง <laughs> ใช่แล้ว ทีนี้ก็เราจะมีกล่องจดหมายที่เป็นรูปจิ้งจอกด้วย ตกแต่งนิดหน่อย และจากนั้นใส่ของเล่นเข้าไป โหเจ๋งมาก สุดยอดเลยอะตีมือกันหน่อย ใช่แล้วเราเก่ง ทีนี้ก็ได้เวลาที่เจ้าหมาจิ้งจอกต้องสำรวจบ้านใหม่แล้ว ดูสิมันดมดอกไม้ด้วย ดมกล่องจดหมาย ค่อยๆสำรวจ ดูเหมือนเจ้าจิ้งจอกจะชอบทุกอย่างเลย มันตื่นเต้นมากที่มีลูกบอลที่ระเบียง และเตียงมันก็ชอบด้วย โอ้ดูสิน่ารักแค่ไหน งั้นก็ไปกันต่อเลย ฮะเออน่ารักจังอะอ๋ออะไร อะไรนะ สุนัขจิ้งจอกเหรอ มันไม่ควรจะมาอยู่ในบ้านของเรานะ ขอร้องล่ะ ได้โปรดค่ะคุณแม่ ได้โปรดนะ นั่นอะไรนะ โอ้ มันมาเลียแม่ โอ้ย น่ารักจังเลย ก็ได้ ให้มันอยู่ต่อเถอะฮะขอบคุณค่ะ สุดยอดเราหนูอยากกินเค้กสายรุ้ง ทุกคนทำได้ใช่ไหม อืม ฉันมีไอเดียมากมายในหัว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำจะเลือกอะไรดีนะ ใช่แล้ว ขั้นแรก ต้องหั่นเค้กเป็นครึ่งหนึ่ง และเราไม่ต้องการอีกครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็หมุนเค้กแบบนี้ และจากนั้นฉันต้องการครีมกับไม้พาย เทครีมลงไปในนี้ แล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่ว เยี่ยมมาก อะไรต่อนะ ฉันต้องการจัดวางสายรุ้ง และด้วยลูกกวาดสีรุ้ง มันต้องเข้ากับงานนี้มากๆ ฉันมีทุกสีที่ฉันต้องการเลย เรามาเริ่มที่สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงด้วยนะ ลูกอมสีม่วงแค่ไม่กี่ลูกก็เสร็จแล้ว เอาล่ะ ย่าก็รู้แล้วว่าย่าต้องทำยังไง ย่าจะใช้บลูเบอร์รี่ จากนั้นส้มมะนาวแล้วก็กีวีด้วย และสตรอเบอรี่ช่ำๆ ส่วนรอบๆย่าจะใส่ส้มหวานๆลงไปเพื่อให้หลานรักลินซี่ได้รับวิตามินฉ่ำๆขึ้นมาเลย ดูสิมันสดใสแค่ไหน โอ้โคลอี้เธอชอบไหม ไม่ค่ะคุณย่าหนูไม่ชอบเลย นี่ต่างหากของอร่อยจริงๆ ตอนนี้ฉันสร้างสายรุ้งด้วยการใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าหลากสีนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย และฉันมีทุกสีที่ฉันต้องการ เยี่ยมมากจากนั้นก็วางเป็นสายรุ้งแบบนี้ มันจะออกมาน่ารักและก็น่ากินมากด้วย ลินซี่ต้องชอบมันแน่ๆ เอามาวางไว้ที่เค้ก และจากนั้นก็มาเพิ่มป๊อปคอร์นอีกเล็กน้อย เพื่อให้ลินซี่ได้เคี้ยวอะไรกรุบกรอบ มันดูเหมือนเมฆเลยใช่ไหมล่ะ มันเจ๋งมากด้วย เป็นยังไงบ้างล่ะคุณย่า เธอนี่เก่งจังเลยจ้า แต่เค้กของย่าต้องเพิ่มอะไรนิดหน่อยนั่นเนี่ย ใช่แล้วย่ามีน้ำผึ้งที่ย่าชื่นชอบ เอามาราดให้ทั่วเค้กไปเลยเพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้น โอ้สวยงาม เชฟดูเหมือนเค้กของเธอต้องการน้ำผึ้งนิดหน่อย ไม่จำเป็นครับคุณย่า ผมมีวัตถุดิบที่อร่อยที่สุดอยู่แล้วอย่างมัชเมลโล่ มันดูเหมือนเมฆด้วย วางไว้รอบๆแบบนี้ มันดูเหมือนเค้กที่น่าทึ่งมาก ลินซี่ ลองได้แล้วครับ โอ้ ดูเจ๋งมากเลย หนูชอบทุกก้อน อยากลองเร็วๆแล้วล่ะ มาลองจากอันนี้กัน มีสายรุ้งที่สวยงามด้วย แถมยังอร่อยมากๆ และตอนนี้มาลองพร้อมกับเค้ก โอ้ อร่อยอย่างเหลือเชื่อ แล้วอะไรต่อ เค้กไหนดีนะ ฮะ หนูอยากกินลูกกวาด อืม อร่อยมากๆเลย และมีมัชเมลโล่ด้วย และต่อไปก็เป็นตาเค้กผลไม้เข้มข้น รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม อร่อยจังเลย คิดไม่ถึงว่าหนูจะชอบอันนี้ที่สุดอะอะไรนะจริงเหรอ อย่าชนะ เย่มากอดกันที และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำเค้กด้วยแตงโม ขอย่าคิดแป๊บ ทำไมย่าต้องการเค้กด้วยในเมื่อย่ามีแตงโมแสนอร่อยที่ย่าปลูกเองในสวนของย่า นี่คือหนึ่งในนั้น ปีนี้ลูกเล็กไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ มันยังอร่อยอยู่ดี ตอนนี้ย่าจะหั่นแตงโมออกเป็นหลายๆส่วนด้วยการโขก ย่าทำได้ หน้าผากแข็งแกร่งแต่มือนิดหน่อยโอ้ย ย่าสบายดี ต่อไปก็มาหั่นแตงโมเป็นทรงเค้กกัน ชิ้นนี้จะเป็นด้านล่าง และชิ้นนี้จะเป็นด้านบน และอีกหนึ่งชิ้น วิเศษ เอาละย่าไม่ต้องการขยะพวกนี้แล้ว โอ้ แตงโม ยังเหลืออีกด้วย มากินกันเลย อืม อร่อยจังอะ โอ้ มันดูเหมือนหมวกเลย เชฟดูสิ ฉันมีหมวกเจ๋งๆด้วย ฉันจะไม่พูดอย่างนั้นนะ มาดูกันดีกว่าว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันจะทำเค้กแตงโมลูกเล็กน่ารัก มันจะเป็นเค้กที่อร่อยสวยงามและน่ารักที่สุด บางทีลินซี่อาจไม่กล้ากินมันด้วยซ้ำเพราะน่ารักเกินไป แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคอยดู ฉันต้องการตาสับเค้กของฉันด้วยละ มันดูดีมากพร้อมแล้ว มันทั้งน่ารักสดใสและก็สวยงาม คุณย่าทำอะไรครับ ย่าต้องการสับปะรดเพื่อตกแต่งเค้กสำหรับลินซี่นะจ๊ะ เพราะหลานสาวของย่าชอบแตงโมและสับปะรดมากๆ และย่าก็รักลินซี่มากๆ เพราะงั้นย่าตัดเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักของย่า และมีดอกไม้ด้วยนะ เพราะเป็นความสวยของหลานสาว พร้อมแล้ว กินได้แล้วจ๊ะ แล้วเป็นอะไรไปโคลอี้ หนูกำลังไปได้สวย หมวกเก๋ๆให้ตัวเองด้วย ตอนนี้มาทำเค้กกันใช้ขนมแสนอร่อย หนูต้องการเยลลี่เทลงไปในเปลือกแตงโมเลย จากนั้นก็ละลายมัน ลาก่อนนะเยลลี่ ต่อไปเราต้องการทุกอย่างแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ก็เลยใช้สเปรย์แช่แข็งฉีดแตงโมไง เออใช่ มันได้ผล เจ๋ง โอ้ทุกคนรอฉันอยู่เหรอ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ เลนซี่ลองเลย โอ้ว้าว มีจานน่าสนใจสนใจทั้งนั้นเลย แต่อันนี้ดูเจ๋งมาก มาลองกัน โอ้ทำไมจิ้มไม่เข้าอะแปลกจังเลย ช่างเถอะไปลองจานอื่นดีกว่า เค้กชิ้นนี้ดูน่าสนใจจัง โอ้ว้าว มันทำมาจากแตงโมและสับปะรดล้วนๆเลย และรสชาติก็สุดยอด แล้วเชฟทำอะไรมา มาลองกัน น่ากินมาก และรสชาติก็ดีสุดๆ มันเลิศมาก หนูตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือเชฟ ในที่สุด เวลาของฉันมาถึงแล้ว ฉันเก่งที่สุด และตอนนี้หนูต้องการเค้กช็อกโกแลต
Okay.
เอาล่ะ ต้องนึกอะไรสักอย่างแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ ฉันคิดว่าการทำเค้กเป็นรูปช็อกโกแลตมันต้องสุดยอดมากแน่ๆ นี่คือส่วนเกิน เพราะงั้นเราก็กินได้ อืม อร่อยจังเลย นี่กันบรรยาย โคลอี้หลานมีครีมเต็มปากเลย มานี่สิจ้าย่าจะเช็ดให้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ย่าต้องเริ่มทำเค้กของย่าแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรนะ โอ้ช็อกโกแลต เยี่ยมมาก มาละลายช็อกโกแลตกันให้เป็นของเหลว คุณย่ายังใช้วิธีเก่าๆเหมือนเคยสินะ ฉันจะแสดงให้ดูอะไรที่ไม่ธรรมดาให้ทุกคนได้เห็น น้ำเชื่อมช็อกโกแลตสีทอง นี่คือวัตถุดิบแห่งอนาคต ดูให้ดีๆนะ ฉันต้องการแม่พิมพ์ด้วย วางไว้บนเค้ก แล้วก็เทช็อกโกแลตสีทองลงไปให้หมด จากนั้นก็สามารถยกแม่พิมพ์ขึ้นมาได้ เพื่อทุกอย่างมันกระจายอย่างสวยงาม ดูสิเป็นหยดที่สวยงามจริงๆ
Wow.
ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการกินเค้กที่เหลืออยู่ แต่ตอนนี้มาตกแต่งเค้กกันเถอะ ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการในกระเป๋าเยอะมาก ตอนนี้เราจะตกแต่งเค้กด้วยของพวกนี้ ใช่แล้วโอริโอที่ฉันต้องการ มันดูน่ากินมากมาทำหอคอยโอริโอกัน แล้วก็เอามาติดไว้ตรงนี้ เยี่ยมมาก แล้วเรามีอะไรอีกนะ น่ากินมากไอติมโคน เจ๋งไปเลยฉันต้องการอย่างอื่นด้วยสิ โอ้ใช่แล้วช็อกโกแลต ติดช็อกโกแลตให้ทั่วเลย มันจะกลายเป็นปราสาทช็อกโกแลต ฉันคิดว่าเรายังต้องการช็อกโกแลตอีกนะ อีกหลายๆลูกเลยล่ะ เสร็จแล้วสวยงาม เค้กช็อกโกแลตของฉันเป็นรูปปราสาทแสนสวย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว และในกระเป๋าใบนี้ ฉันมีส่วนผสมลับที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่งแน่นอน มาเปิดกันเลยความงามสีทองของฉัน ดูให้ดีๆ มันคือช็อกโกแลตเฟอเรโรโรเชอร์ มันดูวิเศษมาก เราจะติดให้ทั่วเค้กทุกคนต้องอ้าปากค้างกันไปเลย แต่ยังมีบางอย่างขาดหายไป โอ้ใช่แล้ว ต้องเพิ่มเวทมนต์นิดหน่อย เรามาสร้างเนินขนมแล้วก็เพิ่มทุกอย่างลงไปให้หมดเลย และจากนั้นด้านบน ใส่กล่องขนมลงไปด้วยให้เหมือนกับว่ามันกำลังตกลงมาจากตรงนี้ แต่มันถูกแช่แข็งไว้ลินซี่ต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เค้กของฉันน่าทึ่งมาก เออ ใครกลกัน คุณย่าตื่นครับ ช็อกโกแลตของคุณย่ากำลังไหม้แล้ว อะไรนะ ช็อกโกแลตเหรอ โอ้จริงด้วย ใช่แล้วช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว จากนั้นก็เททั้งหมดลงบนเค้ก กลิ่นหอมช็อกโกแลตช่างน่ากินจริงๆ ย่าชอบกินมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่พอนะ ย่ามีผลเบอร์รี่สดๆเต็มตะกร้าเลย มีทั้งสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ ย่าคิดว่ามันเข้ากันได้ดีกับเค้กอันนี้แน่นอน เบอร์รี่อันสุดท้าย แล้วก็เสร็จแล้ว ทุกคนทำเสร็จหรือยัง งั้นก็ไปชิมกันเลยจ้ะหลานรัก นี่มันคือปราสาทช็อกโกแลต และก็เบอร์รี่ที่หนูชอบ และก็ขนมหวานทั้งหมด อยากลองทั้งหมดเลย อืม อร่อยจังเลย และเค้กมีรสชาติยังไงนะ มันคือช็อกโกแลตสีทองงั้นเหรอ อืม อร่อยมากๆ สุดยอด อะไรต่อล่ะ เค้กก้อนนี้ดูเหมือนมันจากสวนของคุณย่าเลย มาลองกัน อย่างที่คิดเลย มันอร่อย อร่อยมากๆ ส่วนก้อนนี้ก็ดูเจ๋งสุดๆ มันคือปราสาทช็อกโกแลตชัดๆ อย่างเจ๋งอะ อร่อยมากๆ โอริโออันนี้ มีอะไรอีกไหมนะ โอ้โห ยังมีขนมอีกเยอะแยะเลย มีช็อกโกแลตและก็ช็อกโกแลตที่ฉันชอบอีกเยอะแยะ อร่อยจังเลยนี่คือเค้กในฝันชัดๆ หนูชอบมากๆ หนูตัดสินใจแล้ว พี่สาวชนะ โอ้เย่ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องชนะได้เพราะฉันตั้งใจมาก